ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชุดที่สิบสองกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ประเภท ประมง ประมวล ประโยค ประโยชน์ ประลอง ประสงค์ ประสูติ ประเสริฐ ประหลาด ปรักหักพัง ปรับปรุง ปรากฏ ปราณี ปราณี ปรารถนา ปรารภ ปราศัย ปราสาท ปลอดโปร่ง ปลอบ ปล่อย ปลา ปลากระสง ปลาขี้เหร่ ปลาดุก ปลาตะพง ปลาตีน ปลาทูนึ่ง ปลาปักกะเป้า ปลาวาฬ ปลาอินทรี ปลาอุก ปลิว ปลุก ปอง ป้องกัน ปะ ปักเป้า หรือปักกะเป้า ปักษา ปัจจุบัน ปัญญา ปั้นปึ่ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สวัสดีค่ะ